สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาทำกระเป๋า
มาทำก้นกระเป๋าเสร็จแล้วเด้อ
ลายหัวใจกันค่ะเพื่อนๆ
ประมาณนี้แหละจะมาทำลาย หัวใจจ้ะ
เห็นมาบ้าน ยกสอง ยกสองข้ามหนึ่ง ยกสองยกสามข้ามสอง ยกสองข้ามหนึ่ง ยก สามข้ามสองมันจะได้ประมาณนี้ ยกสองข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสอง ยกสองข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสอง ทำไปเรื่อยๆจนสุดรอบ ทำไปจน สุด จนรอบเลยค่ะจนรอบเลยนะคะ พอเราทำครบ6แถวเราจะเอา5แถว6แถวก็ได้นะทุกคน เพื่อนๆเราก็จะมาออกทำเป็นลายนี้นะ เราก็ออกอย่างนี้เด้อทุกคน ยกสองค่ะไอ้ข้ามสองออกมาเลยอย่างนี้นะ ออกมา1 2 3 4แล้วก็ เอาออกมาเลย มันก็จะมาแบบนี้ ยกสี่ยกสองออกมาเลยนะ1 2 3 4ออกมา สองมันก็จะมาแบบนี้1 2 3 4 1 2 1 2 3 4ประมาณนี้มันก็จะมานี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ เราก็จะมาสานลายสองเราก็มาวางสอง ข้ามสอง ข้ามสองเราจะเก็บ ลายสอง ข้ามสอง ข้ามสองเส้นเลย ทำแบบนี้ได้ ทำแบบนี้ไปจนครบรอบไปเลยเลย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องยายบูลย์ ชาแนล จะได้มีคลิปใหม่ๆมาลงเด้อเพื่อนๆ แบบนี้เลย แบบนี้จ้ะ